โอ้ย โอ้ย และฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องเกี่ยว
ฮ้องเสี่ยว
ฮ้องเสี่ยวบ่ โอ้ย โอ้ย และฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องเสี่ยว อีนางนอนคนเดียวสนุกตีเหนียว และบ่มีไผน้อสิตีให้น้อง ยามสิเข้า แม่นละบ่ละนอนแล้ว โอ้ย นาง
แก้วสั้นขนาดเนาะ อุ้ย
เออ แล้วนี่พ่อแม่น้องเอ้ย
พ่อแม่เอ้ย
ฮะ
เออ อันนี้แหละพ่อแม่เอ้ย
เออ นี่แหละพ่อแม่เอ้ย น้องนี่บ่อยค่อยผัดแล่นมาตำ ว่าอย่าดันแฮง ย่านน้ำลายค่อยเปื้อน ยังอีกบ่นะ
ก็จบ
จบบ่ เอาลอง เอาให้มึงลองดู
โอ้
โอ้ย โอ้ย ละฟ้าเอ้ย
ฟ้าฮ้องเสี่ยว อีนางนอนคนเดียวสนุกเดียว ละบ่มีไผเด้นอ สิมาตีให้น้อง ละยามสิเข้า แม่น
มันนอน โอ้ยแน่นอน ละนา
อันนี้แหละพ่อแม่เอ๋ย
อันนี้แหละพ่อแม่เอ๋ย
ละนางนี่บ่
ละนางนี่บ่อยากฉี่ ค่อยนั้นแล่นมาตำ
ค่อยผัดแล่นมาตำ
ว่าอย่าดันแฮง ย่านน้ำลาย
ค่อยเปื้อน
โอ้ย จ๊ะเอ๋ กราบสวัสดีจ้า กำลังสอบเพลงหากินนะคะ ไปคัดลอกแบบเขามาค่ะ เอาเพลงเขามาฮาร์เวดมานะคะ
สวัสดี
ไปเอาหมากโม่ค่ะ จะไปกินหมากโม่ก่อนนะคะ นางวันสวนพู
กินอยู่ไส
คึมถังพระ
อู้ย ไปยังไก่แท้
เออ
บ่ไปนำเด้อ ไปแนวนั้นนะ
กินโม่จะประมาณหลายหลาย เขาเก็บมื้อเช้า เมื่อวานนี่รถหนึ่ง ยายรุ่นเพิ่นก็เขาเก็บมามื้อเช้า เช้านี่นะรถหนึ่ง เพิ่นว่ารถหนึ่ง
มึงว่าสุไปกินโลด กูบ่อยากกิน กูอยากพิษ
มันกำลังสุก พิษไข้บ่
เออ หมากโม่พิษไข้เด้อ
ไผบอก
กูนี่แหละว่า
แต่กูสิไปกับไผคะ
ไปกับอีวันหน่อย
อีวัน
ขี่รถไปหรอกเพลง
อีวัน อีวัน ไปบ่นี่ อยู่โบนั่น ควาย ติดเหลืองอีกแล้วกู กูควายคือเคย สิพาไปกินหมากโมจ้า พูดปากไม่เพราะ ตบปาก โอ้ เจ็บ
ตัวแห้งแน่
เจ็บ กินหมากโมแล้ว เฮาสิไปไสต่อคะ
คันว่าแล้วว่าสิเมือบ้าน
เมือบ่
คันสิไปเอาโมแล้วกูบ่ไปเด้อ กูบ่อยากเห็นแล้วกูบ่อยาก
บ่อยากบ่
บ่ มันพิษไข้
เอามา อยากกินถ้าแตกได้
มึงก็อย่าเอามา มึงก็กินอยู่พุ่นแล้วมาแล้วแล้วก็แล้ว
เอามา มึงก็บ่กินเฮ้ย
เออ กูยังเป็นไข้อยู่เดี๋ยวนี้นะ นี่แต่ว่าเป็นไข้บ่พี่น้องเอ้ย เป็นไข้บ่เซาจักเทื่อ
ไข้ขี้คร้าน นอนเพลก็บ่ตื่น
จักว่า
โอ้ย โอ้ย ฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องเสียว อีนางนอนคนเดียวสนุกตีเหี่ยว แล้วไม่ไผน้อสิมาตีอีน้อง ยามสิเข้า แม่ละบ่นอนเลย โอ้ย ละนาง
ผู้ใดสิไปกล้าตีให้มึง หีส่ำแขนนี่
เออละมี เออละพ่อ อย่างไร เออละพ่อแม่เอ้ย นางนั้นบ่อยากสีค่อยบัดลันมาตำ ว่าอย่าดันยัง อย่านั้นค่อยเปื้อน
หีส่ำแขน
เพลงคุณแม่ เพลงคุณแม่หลัก 7 หลัก 4 หลัก 5 หลัก 35
เบิ่งน่ะ คือจังอยู่ในด่าน
ด่านไส
ด่าน ตม. น่ะ
บ้านบ่ได้มีตลาด
มองกัน
กูเบิ่งเพิ่นว่าคือหลัก 35 บ่แล้วว่าลาวว่าหลัก 6 หลัก 7 พุ้นนี่
เออ หลัก 8
ตลาดได้หั่นเด้ ตลาดใหญ่นะ บ่อนตลาด 11 ใหญ่นะ เฮาเบิ่งบ่อนจอดรถหยัง บ่อนเฮาไปฝาก
เห็นนางเว้าอยู่ กระเทยหลัก 4 กะหรี่หลัก 7 นางว่า <laughs> นางเว้าอยู่ได มันมีหลายช็อตได นางกระดังในนี่ไดเฮ้ย
เออ นางติ๊กต็อก
ติ๊กต็อก
นางว่า
กระเทยหลัก 4 กะหรี่หลัก 7 นางว่า
นางว่าผู้ไทยเป็นตะหัวตะหัว
ไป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 จ้า เว้าไรใหญ่ห้างนะคะ จะไปกินหมากโมอยู่ป่าจ้ะ หมากโมจ้า มือมันบ่ได้ตายดอกค่ะ มือมันบ่มีเจ้าค่ะ เพิ่นว่ากินแม่มันค่านี่แหละ ค่าสวน ของมือมันบ่มีเนาะได้สิฮู้ว่ามือมันตายมือมันเหี่ยวมือมันเป็นอีหยัง มือมันเขียว มันก็เลยออกมาเป็นสีนี่จ้า ไผชวนกูมานี่ชู กูนอนอยู่ดีๆ
เฮา ถามเราแหละหมากเท่าใด
คิดเลยนะ
หมากละ100เด้อหาก็กิน
ซื้อเงินมา50 บาท
เจ้าจื้อไว้ เวลาไปซื้อเครื่องในถามก่อนนี่คือเบอร์มงคลนั่น
กูนึกว่ากอกร้อนมา
เฮาก็คิดว่ากล่องละร้อย
มันบ่มี
มันก็หลายกล่องอยู่
ไก่มันกินแต่หมักน้อยเนาะ
ไก่มันกินมันเบิด
เพื่อมันสิใหญ่
เป็นอะไร
ก็หวานเด้อ ยันบ่แดง ตั้งไว้สิ เมื่อยขี้คร้าน เป็นยัง2-3มื้อมันนี่เมื่อยขี้คร้าน
ปิดภาษาสมัย ของเรายังสุดเลย นี่นะทุกคนจะมากิน แตงโมที่สวน สบายดีเด้อ ว่าสิมาซื้อหมักแตงโมเมื่อขาย
นี่บ่ มองนี่บ่น่าจะลงมานี่บ่ เขียวๆนี่ ตัวเหลืองๆใบเหลืองพวกเขาหวานบ่
เขาว่า
เออ
ก็แซ่บ ส้มมันสีชมพูอยู่ได้เนาะ
ดินไปดินทรายนะเจ้าน่าจะปลูกนะ
มันแก้ว
ทุนดินนะ พอดินมันแก้วก็ได้
มันเกี่ยวนะเอื้อแหลมเจ้าจังบ่ได้ครัวอะไรเนี่ย ดีแต่บ่เอารถซาเล้งมา เฮาก็ว่าสิแก่เมื่อขาย
มันบ่ขึ้นอันนั้น เป็นแต่ไก่มันมาตอด
แล้วมาเบิ่งหนทางซะก่อน
ไผเว้าเดินจังได้มา
อีแม่บอก
ยายลุ้น โทรมาแต่เช้า
<laughs>
โอ้เอื้อแหลมปลูกมะม่วงแล้วว่าซั่น
เพิ่นเว้ากันอยู่วัดบ่ ฮะ
ถามเมื่อวานกูปลูกมะม่วง บ่หลาย
ว่าปลูกทุกปีเนาะ
เป็นกับบ่หลายหรอก
ปีแล้วนี่ค่ะ
ปีเดียวเขาก็มา
แล้วพวกนี้ ปีแล้วได้รกรกเป็นบ่
โอ้ยปีแรกแฮงบ่มีหมา
ปีเดียวเขาก็มากับอีกหน่อย หากบ่ได้กินดอกมาเลย กินน้อยนึง เราเก็บแล้วเบิดแล้ว มันบ่ค่อยมีผู้ใดปลูกหมากโมยามนาเลย
ให้ละปะกินไหม
แต่อยู่ ผัวเจ้าได้นี่ปิดมาแล้วบอกว่าสุกแท้แน่นอน
คงมันเลือกเบิดแล้วมา
อีกจักมื้อนี่สิปิดอีก
เหมือนแบบปิดแผล
ปิดมือนั่นแล้วก็เมื่อมือบุญน่ะ ปิดแอลกอฮอล์ หาเลือกบน
ปลูกช่วงดำหน้าบ่เนี่ย
ปลูกก่อน
เออ
ใช่ไหม
ก่อนแล้วนะ
งัวมันเห็นคนอยากกินก็เข้ามา
มันเป็นหยังเข้าไปกับเจ้านะบ่มันบ่มัน ขนาดน้องโมอยู่สวนก็ยังบ่มัน
นะนะ
งัวเราคือตุ้ยแท้
เอ้า
เนาะ
พุ่น
มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย เต็มนะฮะ เอาเนี่ยมันบอกอะไร
มากินซื้อกันแล้ว
ถ้ามีสุกก็สิซื้อมาอยู่ ของยายเด้ เกลือหมักชุกมาแล้วเบิดละ เลือกให้อีกนะ
ตัวปิดเมื่อตัวปิดเมื่อน่ะก็ สุกอยู่แล้วแต่ว่าเนาะ
อยู่เสียงพวก
ฮะ
ขายเบิดแล้ว
อะไร
ตัวปิดเมื่อ
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
คือสิมีเท่านี้ละ
ตอนนี้
อ้ามก็เดียวไปติค่ะ
มันก็มีหมา <laughs> มันอยู่มัน มันก็สุก ภาษีมาสุก
บ่ลงมา บ่เป็น
อืมอืม มันก็มันจะลดมันก็ตก ดีก็บ่ได้จักบาท
อย่ามากันเย็นเดี๋ยว
เจ้าเลาะเบิดบ้านบ่ได้เก็บได้อค่ะ
อยู่เถียงพี่ใกล้เถียงภายในทาง
กินเป็นหมู่งัว
เก็บให้ง่วงมันนี่
งัวเรามีแต่ตัวใหญ่
เกินงัวลูกสอด
ๆส่วนบักโมจ้า เที่ยงนาเรา มานาเอื้อยแหลม เอื้อยแหลมเราก็เป็นคนในหมู่บ้านแหละพี่น้อง แต่ว่าในหมู่บ้านนาห้วยปังเนาะ บ่แม่นบ้านนาหัวคำ ออกมา
ถ้าเขาเห็นค่อยกินเด้อ <laughs> มาเก็บนะ มาเก็บถ่าย
มาลักมาเก็บเขา
ตาข่อยก็ดี พอข่อยเลี้ยวมาแต่ข่อยย่างเข้ามา
คือพ่อเพิ่นว่าเขาเห็นคนกินเด้อคนเดียว
แม่ดวงดี มาบ่ดีก็ได้กินมะเขือ ปากเมื่อยเว้า
อย่าเว้า อย่าปาก
ไปกินมะเขือสุกจ้า
เหนื่อย บ่ได้ออกแฮงงานจะว่า
งัว งัว
หวานเออ
บ่ได้ใส่โบราณ
หวานแฮงบ่
เว้ย ไป
มาก็จะเข้ากล้อง
นี่เอาในมาปลูกอะ แต่ตรงจักปลูกแน่จ้ะ
เฮือนสุเจ้ามันตั้งบ่มีโพดในนา
มีฮะ แล้วน้ำมันก็ยังเขาเบิ่งจ้ะ ปลูกต้นอันนี้เป็นหมาก
สุกบ่ ขึ้นเอาเอ้ย ไปเฮาสิจับให้
ไปบ่ตั้งไว้ ต่อกับชีวิต ครั้งแรกของปีที่ได้กินหมากเขียบนะคะ อีภาคตับ อันนี้มันมาชวนกินหมากโม ผัดมากินหมากเขียบเขา <laughs>
เดี๋ยวเบิ่ง แผงของแม่เฮาก็มีคือกันนี่
หวานหวาน
ไปซื้อบ่เขียบแล้วนะ
หวานหวานนะ กูกินจนหมด
ซิมก่อน
ครั้งแรกของปี เอาเงินให้เราไหม
เท่าใดเอ้ย มะเขียบ หมากโมนำ
บ่ให้
ซิมก่อน
ก็เขาใช้ลูกเจ้า อย่าไปเถียงอันนั้นมันเลย
โอ้ ถุงมือไปยังใส่ถิ่มนะคะ เราจะซิมดู
ดีดี สองผัวเมียนี่พี่น้อง เรามากินมะเขียบ เราต้องเบิดหลายหน่วยกับหมากแตงโมนะคะ เราบ่เอาเงินนะคะ บ่เอาเงิน แต่ว่าสิเราเอาเงินให้ลูกชายเพิ่นนะคะ
เขียบจะคือหลายแท้ เออ มันคือหวานแท้
ผู้บ่าว ผู้บ่าวจักชื่ออีหยังบุ
ชื่อลีชัวร์ บ่าว
เราบ่เอาเงิน บ่เอา บ่เอาเงินนี่ มันน้อยบ่ ถ้ามันหลายเขาก็ใช้หลายอยู่ดอก
ก็มาน้อยแท้
สุกบ่
แม่นบ่ล่ะ สุกเนาะ บ่เก็บหนัง
โคตรหวานเลย หวานแฮง
รสเป็นจั่งใด
เอา
โซ่แล้ว
เดี๋ยว เอาแม่จะบอกให้ ซื้อเน็ตเฉยๆ ได้นี่ เอา
ไว้ซื้อบัตรเฮ้ย
เอา เขาตีได้ขึ้นไปนี่ ตีได้นี่นะ เอา ไม่พ้นยิ่งพ้นเล่นโตะแท้ๆ เป็นวันล่อเหรอ เบื่อดิ ได้เน็ตพ่อมด้วย
มาหาคู่ลูกชาย
อีนี่บอกมา <laughs> อีหยังพ่อใหญ่ เออ ว่าน้ำลูกซ้ำหนึ่งสิเหลือกตาม่านม่านโย่ บ่เฮ็ดหยังดอก
เราก็บ่ไว้ใจ
เสียมาเพาะพันธุ์ก่อน
เอามากินกับข้าวเถอะ
เมื่ออีแม่กินกับข้าว โอ้ย อะไรมันออก มันกำลังสิสุกนะ มันกำลังแก่เลย กำลังสิเหลืองนะ ปลูกได้เมื่อยจะตายไทยเด้ ไทยเพื่อสิได้เนาะ
ชิมแม่หมกหมู เฮากัดแล้วได้ตัวนะ
ไปหน้าค่ำละเมื่อปะ
เบิ่งอะไร แต่ไปเก็บเอาตัวเอ้ยแหลมแล้วเจิดไปให้งัวนั่นนะ เอาเมือกะทางนั้นมัน จังหวะ
พอแล้ว พอแล้ว ไว้กินกับข้าว
เก็บเอาไว้เบิด
นี่ไฟหมากนั่นน่ะ เอารถบอก เอากาวซะ เอากาว เสียในมาปลูก
โอ้ย
ลูก
หวยรวยเลยบ่
ถูกด้วยใช้ เลขเจ้าน่ะ ตัวชาวบ้านชาวเมือง
โอ้ย
เลขลาวก็บ่ออก ลืมนะ จึงดีได้เลขลาววันบ่ได้ซื้อ ลืมว่าเลขลาว ซื้อก็บ่ออก 7 เนี่ยก็เฮ้ย 705
เลขลาวนะ จักแล้วกูบ่ได้เบิ่ง
605 บ่จัก
นางได้มาเขียบมาให้
ได้มาเก็บซุกมาฝาก
สวัสดี ที่ไปปิดนี่นะ โอ้ย
ถืกเลขก็ได้จกทุนใส่ 100
โอ้ย
ถืก 50 บาท บ่เหลือ
สิเหลือบ่ซื้อหลาย
นี่ กูถืกเลขแต่กูได้จกทุนใส่นะ
ไปเอาบ้านใส่
เป็นหลักเอาในสวนมักแตงโม
มันไปมาสวนมักแตงโมมาแล้วสุดนะ
แตงโมอยู่ใส่
จักนะ
อันนี้พริกนี่ นี่พริกอันนี้
ต้มเอา
เฮาน่าจะปลูกไว้แถวๆ หัวนี่หลายๆ ต้นแม่ ทางพังไว้ก็ออกอยู่ในมันนี่
ออกกันเลยทีเนี้ย
แล้วมันใหญ่อยู่
ใหญ่แล้ว แล้วมันนี่ก็มีพังไว้อีกนะ
ยามแล้งมันก็ตายเขาอะ
หว่านผาดไปสิยะมันตาย นานตายที่มันเก็บ หว่านแถวนี้ กินแล้วปึกลงนี่แล้วมันออกแล้วกันนะ แล้วก็พังไว้นะฮะ
เอาไว้ให้เฮาไปปลูกปีหน้า
โอ้
รอบนี้พันไปเอาเลขมาอีกบ่จะจูดดอก
โอ้ย
ให้ยายบุญจูด
โอ้ยใจปุ่น
เจ้าพลาดไปแล้วคือว่าเจ้ามันบ่ใหม่แล้วแต่เจ้าจูดน่ะมันบ่อยากให้เพิ่นบ่อยากให้เนาะ
อืม
ยังไปกลุ่มจูดอีกรอบสอง
เห็นว่าอันตัวแรกก็ยังบ่จอดจักเม็ดโตยังเนาะ
บอกเพียงเดียว
ได้มาลายกันแนวนั้นแหละ
ได้หลายตู่แล้วมันมาเพี้ยนเฮ้ยแม่นกูเฮ้ยชวนแล้วชวนกูไปวัดแม่นบ่ชวนกันเขาเจ้าก็ถือเขาเจ้ามาซื้อเลขอีแม่พี่ของเลขกูบอกอยู่ให้เพียงแป๊บนะกูก็90 93 94
อืม
85เท่านั้น
เอายายมาคำมายังบัดนี้คำมายัง
ไปเอาหวาน
ตามมาทำไม
อ้าวเรามาก่อนนะ เราไม่ได้ตามนะ
<laughs> ตามมาทำไม
เรามาก่อน อันที่เจ้าอันคอยเข้ามานะที่เจ้ายังลำอยู่
เออ <laughs> ยังรำอยู่เบิกเบิก
ยังลำอยู่ว่อนๆอยู่ยายไม่เทียนหรอกเขาลืมเทียนไปกับ
ไปเอาหยัง
หวาน
ว่าหยัง
เอาอีนี่ผู้ชายมาเฮ็ดหยังคือหลายแท้
หวานอันเนี่ยมันลูกน้ำมัน
เฮ็ดแต่พ่อใหญ่เลินอัน
เอามาแต่ใช้คือบ่มีปิดคนปิด
อืม
มาให้เจ้ากินกับข้าวเจ้าผัดกินดีดอก
บ่ได้จะกินกับเขาเลยเนาะ
เอามาให้กินกับข้าวผัดกินดีดอกผู้ชายมาหยังสู
ยังเล็กจังวัน
ผู้บ่าวเป็นหยังพ่อใหญ่อยู่หั่นผู้บ่าวเป็นหยัง
มาเวียกเขา
เรียกเขาเป็นตาย่านให้นั่งจุ่มกันส่งยาไปแล้ว
เขาส่งรถ
ส่งรถให้กัน
เขามาขายรถ
หาลักรถมาขายกัน
บวชว่า
อืม
จากน้องเขาเนาะ
มาส่งรถ
เพื่อนแจ้งมาเงินมาอันบัตรมาไหม
บ้านได้นั่นน่ะ
เออเขาก็ให้ลองบ่ให้ลูกเรื่องบ่มาซื้อเนาะ
บ่นะเขามาใส่
น้องจ้าสั้นละสั้นมีละจ้าสบายดีจ้า